หากพูดถึงศาสตร์การแพทย์แผนจีนนะครับ นอกจากการฝังเข็มนะครับ ก็ยังจะมีการครอบแก้วนะครับ หลายคนคงได้รู้จักการครอบแก้วหรือในเมืองไทยนะครับ อาจจะเรียกว่าครอบกระปุกนะครับ วัสดุอุปกรณ์นะครับ เราจะใช้แก้ว หรือท่านอาจจะเคยเห็นไม้ไผ่นะครับ ที่เป็นส่วนของไม้ไผ่ยาวๆนะครับ ลำดับที่ 2 ก็คือฟอร์เซป 3 ก็คือสำลีชุบแอลกอฮอล์ 95% นะครับ แล้วก็ไฟแช็กนะครับ การครอบแก้วนั้นนะครับ มีประโยชน์กับผู้ที่มีอาการปวดตึงคอบ่าไหล่ หรือต้องการที่จะปรับสมดุลฮอร์โมนต่างๆ ในร่างกายนะครับ การครอบแก้วนั้นนะครับ มีอยู่ 3 อย่างด้วยกัน อย่างที่ 1 ก็คือการที่เรานำแก้วนั้นนะครับ ครอบไว้บริเวณที่เราต้องการครอบ เช่นกล้ามเนื้อบริเวณคอบ่าไหล่หลังนะครับ หรือต้นขาต่างๆ ตามที่ต่างๆ ทิ้งไว้ประมาณ 5-15 นาทีนะครับ อันที่ 2 เราเรียกว่าการสานก้วน สานก้วนก็คือการที่ทำแก้วกระพริบ ก็คือการที่ไม่ได้คาไว้นะครับ ไม่ได้วางแก้วไว้ จุดไฟลนแล้วก็ครอบไม่ถึง 1 นาทีนะครับ ยกขึ้นยกลงนะครับ ยกขึ้นยกลง การที่เรากระดกแก้วแบบนี้นะครับ จะเหมาะกับผู้ป่วยที่มีอาการอัมพาตใบหน้า หรือการลดความอ้วนนะครับ ลดต้นขานะครับ บริเวณนี้อย่างที่หมอทำเป็นประจำนะครับ ก็จะบริเวณหน้าท้องนะครับ บริเวณรอบๆสะดือตรงนี้นะครับ หรือบริเวณขาตรงนี้นะครับ อย่างสุดท้ายนะครับ การเดินแก้ว การเดินแก้วก็คือการที่นำแก้วนั้นนะครับ ลูดจากบนลงล่าง หรือลูดจากล่างขึ้นบนตามเส้นลมปราณต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอไปถึงแขนนะครับ หรือจากด้านหลังนะครับ คอผ่านสะบักลงมาถึงหลังล่างนะครับ เราเรียกว่าการเดินแก้วนะครับ ลูดขึ้นลูดลงแบบนี้นะครับ เราจะทำไปจนกว่าที่ผู้ป่วยจะรู้สึกร้อน หรือผิวหนังบริเวณที่เราทำหัตถการนี้นะครับ มีสีแดงหรือออกค่อนข้างที่จะคล้ำนะครับ ถึงจะหยุดนะครับ การทำหัตถการโดยการเดินแก้วนั้นนะครับ เราจะไม่คาแก้วไว้เนื่องจากจะเสี่ยงต่อการเกิดแผลผุพองนะครับ บุคคลใดที่ต้องการครอบแก้วเหมาะที่จะครอบแก้วนะครับหนึ่งเลยการครอบแก้วมีประโยชน์ต่ออาการปวดตึงคอบ่าไหล่กล้ามเนื้อตึงนะครับสองผู้ที่ต้องการปรับสมดุลในร่างกายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางสตรีหรือโรคนอนไม่หลับปวดประจำเดือนนะครับ แนะนำว่าสามารถครอบแก้วได้3นะครับปรับฮอร์โมนต่างๆเมตาบอลิซึมอย่างที่ผมได้กล่าวไปแล้วก็คือการต้องการลดเฉพาะหน้าท้องนะครับลดน้ำหนัก อันนี้ก็ถือว่าช่วยระบบขับถ่ายระบบย่อยช่วยได้นะครับ อย่างที่ 4 เลยก็คือการครอบแก้วบริเวณแผ่นหลังนะครับ เราจะเห็นได้ว่าช่วงโควิดที่ผ่านมานะครับ การครอบแก้วเราจะครอบแก้วตรงบริเวณนี้เป็นหลักก็คือจุดลมปราณในการรักษาปอด กลุ่มอาการไอเรื้อรัง กลุ่มอาการหอบหืดพวกนี้นะครับ หรือไข้หวัดใหญ่เราก็สามารถใช้การครอบแก้วได้นะครับ อย่างสุดท้ายนะครับเป็นการที่จะช่วยบำรุงส่วนต่างๆของร่างกายนะครับ การครอบแก้วบริเวณตรงสะดือนะครับ ในแพทย์แผนจีนเราเชื่อว่าจุดสะดือเนี่ยเสินเช่วยเนี่ยนะครับเป็นจุดที่รวบรวมลมปราณต่างๆ เหมาะสำหรับผู้ที่มีภาวะหมดไฟหรือ อ่อนเพลียนะครับอ่อนล้าจากการทำงานนะครับ ก็สามารถที่จะมาลองครอบแก้วได้นะครับ การครอบแก้วไม่เหมาะกับสตรีมีครรภ์หรือผู้ที่มีโรคประจำตัวเช่นเลือดออกหยุดยาก หรือกลุ่มที่เป็นในลักษณะของมะเร็งลุกลามนะครับ และกลุ่มที่มีโรคทางผิวหนัง การครอบแก้วไม่เหมาะนะครับ หากท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่กลุ่มงานการแพทย์ทางเลือกแพทย์แผนจีน โรงพยาบาลเทพรัตน์นครราชสีมา โทรศัพท์ติดต่อ 044 395 000 ต่อ 7102 ครับ